ตอนนี้มีคุณแม่ท้องคนไหนที่ตั้งครรภ์ยังไม่ถึง 37 สัปดาห์หรือว่าตั้งครรภ์ยังไม่ครบกำหนดเนี่ยมีอาการท้องแข็งถี่ๆแต่ไม่เจ็บท้องกันบ้างคะ คุณแม่คนไหนที่ตั้งครรภ์ยังไม่ครบกำหนดแล้วมีอาการแบบนี้นะคะ คุณแม่เนี่ยจะต้องเฝ้าระวังให้ดีๆอย่านิ่งนอนใจไปค่ะ เพราะอาจจะเป็นอย่างที่เคสที่ป๊อปเจอมาค่ะ คุณแม่ตั้งครรภ์อายุ 30 สัปดาห์ คุณแม่มีอาการท้องแข็งมาเป็นเวลา 1 วันเต็มค่ะ คุณแม่มีอาการท้องแข็งโดยไม่ได้รู้สึกว่าเจ็บปวดนะคะ คุณแม่รู้สึกแค่ว่า